สวัสดีครับ พบกับ wsautopart กันอีกครั้ง 5 สิ่งเกี่ยวกับรถที่ควรรู้แล้วเช็คให้เป็นนิสัย วันนี้ wsautopart เลยขอแนะนำเรื่องต่างๆเกี่ยวกับรถที่ควรเช็คให้เป็นนิสัย 1. สัญลักษณ์เตือนหน้าปัดรถมีความหมาย สังเกตไหมครับว่าทุกครั้งที่เราสตาร์ทรถจะมีเครื่องหมายสัญลักษณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบเครื่องยนต์ เบรกมือ เข็มขัดนิรภัย น้ำมันเครื่อง ระดับอุณหภูมิ และระดับน้ำมัน ซึ่งแต่ละสัญลักษณ์นะครับก็มีสีที่แตกต่าง ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องพื้นฐาน แต่ก็เป็นเรื่องพื้นฐานที่บางคนมองข้าม และอาจเกิดความเสียหายได้ครับ 2. ไฟส่องสว่างคือความปลอดภัยทั้งคุณและผู้อื่น ไฟส่องสว่างและไฟสัญญาณต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้า ไฟท้าย ไฟเบรก ไฟเลี้ยว คือสิ่งที่เราใช้ทุกครั้งเวลาขับรถ แต่เรามักจะละเลยว่าไฟเหล่านี้นั้นอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานหรือเปล่า หากอุปกรณ์เหล่านี้เกิดชำรุด อาจนำมาซึ่งอุบัติเหตุบนท้องถนนได้ครับ 3. รถเราก็ต้องการน้ำเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตเท่านั้นที่ต้องการน้ำ แต่รถเองก็ต้องการน้ำเช่นกันครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเชื้อเพลิง น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันเบรก น้ำกลั่น น้ำหล่อเย็น เป็นต้นครับ 4. ถ้าแอร์ไม่เย็นจะเป็นเรื่องนะครับ นึกถึงสภาพอากาศในปัจจุบัน ที่สภาพอากาศมีอุณหภูมิสูงขึ้นทุกฤดูกาลขนาดนี้ ถ้าวันใดวันหนึ่งแอร์ของเราเสียขึ้นมาคงไม่สนุกแน่ๆครับ เพราะฉะนั้นควรระวังอย่าให้น้ำยาแอร์หมดครับ 5. กระจกรถเบลอหรือมองเห็นไม่ชัด อีกสิ่งที่สำคัญคือกระจกรถในทุกตำแหน่ง ซึ่งเกี่ยวข้องโดยตรงกับวิสัยทัศน์การขับขี่ อย่าลืมรักษากระจกให้สะอาด เช็คให้ถูกตำแหน่งกับสายตาเรา เรื่องกระจกนี้นะครับ ยังรวมไปถึงการตรวจเช็คที่ปัดน้ำฝนให้มั่นใจว่ายังไม่เสื่อมสภาพด้วยครับ และถ้าคุณมองหาอะไหล่รถยนต์ออนไลน์ที่ตอบโจทย์คนที่อยากดูแลรถให้ดี ก็สามารถเช็คข้อมูลได้ที่ Line @wsautopart หรือช่องทางการติดต่ออื่นๆได้ครับ ขอบคุณครับ